วันนี้นะครับผมก็มาเปิดเผยนะครับผม เมนูเด็ดที่ให้นกกรงหัวจุกแล้วกินแล้ว ริกคึกดุแน่นอนนะครับผมเอามาฝากนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะวันนี้ผมเอาเมนูเด็ดนกกรงหัวจุกมาฝากนะครับผมมี เซียนท่านหนึ่งให้มานะครับผมเป็นเมนูที่บอกว่า มันจะหายากสักนิดนะครับผมแต่ถ้าให้กินแล้วนกกรงหัวจุกจะมีพละกำลังบิน ขึ้นบินลงออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ <coughs> สุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดออกหรือเปล่าว่าเมนูนี้คือเมนูอะไรนะครับผม มาลองฟังกันดูนะ เมนูนี้นะครับผมมีพี่ท่านหนึ่งให้มาไม่กี่วันนี้นะครับผม ถือว่าเป็นเซียนตัวน้อยแล้วกันนะครับผมที่ให้ข้อมูลมานะ สำหรับ ผมเคยให้ไปหนึ่งเมนูนะครับผม ก็คือตัวอ่อนตัวต่อนะครับผมแล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะได้ส่งข้อมูลมาให้ว่า มันมีอีกหนึ่งเมนูนะพี่ที่ให้นกกินแล้วก็คึกเหมือนกันแล้วก็ หาง่ายกว่าตัวต่อนะครับผม ง่ายกว่ามากนะครับผม หาให้แล้วก็ คือหาได้ทุกวันนะครับผมแล้วก็ไม่คึกไม่ได้แพ้ตัวต่อนะครับผมก็บอกมานะ จากการที่เขาทดลองนะเขาบอกว่า เมื่อนกกรงหัวจุกได้กินไปแล้วนะมีปฏิกิริยานะครับผมวิ่งดุดันมากนะครับผม คือสู้นะครับผมสู้กินแล้วคึกดีนะครับผมทำให้พี่ๆท่านนี้นะครับผม สรุปมาว่าอยู่ในหนึ่งเมนูเด็ดที่ให้นกกรงหัวจุกเลี้ยนกกรงหัวจุกกินแล้ว ริกคึกดุนะครับผมอยู่ในตอนริกคึกดุของซันนกกรงนะครับผมวันนี้เลยเอามาฝาก จากการที่ พี่เขาทดลองให้กินนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีว่า ให้กินยังไงนะครับผม จดได้เลยนะถือปากกาจดได้เลย เราไม่หวงสูตรนะครับผม สูตรนี้นะที่พี่ก็ได้ทดลองนะครับผมว่าให้กินใช่ไหมเขาเอาตัวอ่อนของ ผึ้งนั่นเองนะครับผมผึ้งที่ได้มาจากรังนะเป็นตัวอ่อนผึ้งเลย แล้วก็ นั่นแหละชุบน้ำผึ้งนิดนึงนะครับผมเหมือนเราใส่ใน ถ้วยให้กินใช่ไหมเราใส่ที 2-3 ตัวแล้วก็ชุบน้ำผึ้งนะครับผมไปตั้งให้นกกินนะ พอตั้งให้นกกินใช่ไหมนกพอกินไปแล้วสุขภาพจะแข็งแรงนะทั้งน้ำผึ้งนะครับผม ช่วย รักษาลำคอบำรุงบำรุงคอนะครับผมให้นกร้องเสียงใสเสียงดีนะครับผมแล้วก็บวกกับตัวอ่อนของผึ้งนะที่มันทำให้นก สู้จัดนะครับผมพอมันทำให้นกสู้จัดทีนี้มันคึกมันดีเลยผมก็เลยจัดมาให้เป็นอยู่ในอีกหนึ่งเมนูนะครับผม ที่ให้นกกรงหัวจุกกินแล้วคึก เดี๋ยวจะมีคนทักมาถามแน่นอนนะครับผม ว่าพี่ให้กินสุกหรือดิบ เขาให้กินดิบนะครับผมนกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ที่กินสัตว์ที่ว่า กินดิบนะไม่มีนกตัวไหนกินของที่สุกนะครับผม มันหายากนะกินผลไม้นะผลไม้สุก ส่วนมากจะกินแมลงอะไรไหมเพื่อนๆเห็นไหมจะเป็นแมลงที่เป็น ดิบๆทั้งนั้นนะครับผมสดๆนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเมนูนี้ก็คือเมนูตัวอ่อนผึ้งคลุกน้ำผึ้งให้นกกินนะครับผมจัดเป็นเมนูเด็ดในวันนี้นะครับผมแล้วก็เอามาฝากนะครับผม เพื่อนๆ FC ในช่องทุกคนนะ แต่ว่าผมเคยให้ต่อไปมันหายากเลยนะต่อ <coughs> ใครจะไปเจอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่ออันตรายนะ ผึ้งใจ10ตัวไม่เท่าต่อใจตัวเดียวนะครับผม <coughs> จริงไหม